สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนคะวันนี้นะคะก็จะมา แนะนำนะคะพาเยี่ยมชมขั้นตอนการเรียนออนไลน์ผ่านระบบ WebEx Meeting นะคะสำหรับนักศึกษามหาลัยมหิดลทุกคนค่ะง่ายมากๆเลยนะคะไม่ยุ่งยากเลยติดตามกันเลยค่ะว่าเราทำยังไงได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเรียนเมื่อไหร่เรียนวิชาไหนเปิดตอนไหนน้องๆสามารถดูได้ จากอีเมลของอาจารย์เลยนะคะ นี่ดูจากอีเมลของอาจารย์เลยอาจารย์ก็จะส่งอีเมลหาน้องๆนะคะว่ามีเรียนวันนี้เวลานี้เจอกันส่วนใหญ่แล้วก็จะตามตารางสอนเดิมของน้องๆเลยนะคะวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือสอบถามได้พี่ๆการศึกษานะคะของคณะสิ่งแวดล้อมนี่แหละค่ะ อันต่อไปนะคะ ใช้อะไรได้บ้างที่เราจะสามารถเรียนได้ใช้ได้หลายอย่างมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Mac PC ทั่วไปหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะคะแต่ว่ามีข้อจำกัดนิดนึงค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น PC แบบตั้งโต๊ะจะต้องมีไมโครโฟนและกล้องด้วยนะคะ เราถึงจะสามารถได้ยินเสียงนะคะอ๋ออาจจะต้องมีลำโพงด้วยเนาะ ไมโครโฟนกล้องลำโพง แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะคะน้องๆก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามันจะมี กล้องแล้วก็ไมโครโฟนติดมาอยู่แล้วส่วนสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมนะคะแท็บเล็ตใช้ได้เลยเครื่อง Mac ที่เป็นโน้ตบุ๊กต่างๆใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมาเริ่มกันเลยเมื่อกี้ที่บอกนะคะวิธีการเข้าถึง WebEx เนี่ยเราจะทำได้ทั้งหมด3วิธีด้วยกันนะคะวิธีการที่1คือเราเข้าไปที่อีเมลของน้องๆทุกคนเลยค่ะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอาจารย์เขาจะส่งอีเมลมาบอกค่ะว่าเรียนวันนี้นะจ๊ะหนูๆน้องๆก็เข้าไปเลยค่ะ เข้าอีเมลปกติของเราค่ะเราก็จะได้รับอีเมลตามนี้เลยนะคะอาจารย์ก็จะส่งมาว่านี่นะจ๊ะ เรียนวันที่เท่านี้ วันจันทร์เวลาเท่านี้นะจ๊ะแล้วน้องๆเห็นไหมคะตรงปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ เขาเขียนว่า Join Meeting น้องๆสามารถ กดจากปุ่มนี้เพื่อลิงก์เข้าไปสู่หน้าของ WebEx Meeting ได้เลยนะคะอันนี้คือวิธีการที่1นะคะ ส่วนวิธีการที่2ถ้าเราใช้โมบายพวกโทรศัพท์เคลื่อนที่ต่างๆแท็บเล็ตต่างๆเราจำเป็นที่จะต้องโหลดแอปพลิเคชันนะคะลงบนมือถือและแท็บเล็ตของเราค่ะ ก็สามารถโหลดได้ทั้งตัว iOS แล้วก็ Android นะคะชื่อของมันก็คือตัวนี้ค่ะโหลดลงไว้เลยค่ะ เมื่อเราโหลดแอปพลิเคชันนะคะ ลงสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะ Join Meeting กับ Sign In ค่ะ น้องๆเปิดเข้ามานะคะ อันดับแรกเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอตรงนี้ แล้วกดปุ่มสีเขียวที่เขียนว่า Join Meeting ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเจอหน้าตาแบบนี้เนี่ย เราจะต้องรู้เลขห้อง แล้วก็ ชื่อและอีเมลนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเราไปเอามาจากไหน อันนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์จะเป็นคนแจ้งมาว่าห้องเรียนของเราเนี่ยมีเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็มีอีเมลอะไรบ้างนะคะ ต่อไปกันเลยนะคะ วิธีการที่ 3 ที่เราสามารถเข้าได้ เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว 2 วิธี วิธีที่ 3 ก็คือว่าเราเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์ปกติเลยนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กับ Google Chrome จะดีที่สุดนะคะ เข้าตามลิงก์นี้เลยค่ะ พอเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เลือกตัวนี้เลยค่ะ Join Meeting เหมือนเดิมนะคะ เหมือนในมือถือเลย ค่ะ อันนี้นะคะที่เมื่อกี้บอกว่า เอ้ย เราจะไปเอาเลขที่ห้องมาจากไหน แล้วก็ password คืออะไร อันนี้หมายเลขห้อง อันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ อาจารย์จะเป็นคนส่งให้ค่ะ น้องๆไม่ต้องกังวลนะคะ พอเราเข้ามาถึงปุ๊บ หน้าตาของห้องเรียนเราก็จะ